สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านาฬิกาบนหน้าจอ MID นะครับ มีนานาหลายๆท่านนะครับ สอบถามผมเข้ามาว่า รถผม ที่ขับอยู่เป็น Highlander รุ่น Z-CD จริงหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า นะเขาบอกว่าทำไมรุ่น Z-CD ถึงมีนาฬิกาโชว์ที่หน้าจอ MID นะครับ ปกติแล้วนะครับ นาฬิกาตัวนี้จะอยู่ในรุ่น Z P นะครับ ก็คือตัวท็อปเท่านั้น นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านล่างของหน้าจอ MID ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะนะทุกท่านได้ฟังนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้นาฬิกาบนหน้าจอ MID นะครับ และพอได้มาแล้วนะครับ เราจะทำการ ตั้งค่ายังไงนะครับ และเขาอยู่ตรงไหน นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ การที่เราจะทำให้นาฬิกานะครับ โชว์ที่หน้าจอ MID นะครับ ในรุ่น Z-CD นะครับ สามารถทำได้นะครับที่ศูนย์ นะครับ นะนะดิ่งตรงเข้าไปที่ศูนย์บริการเลยนะครับ และแจ้งว่านะครับ อา อยากให้ลงโปรแกรมนาฬิกาที่หน้าจอ MID ให้หน่อยนะครับ หรือว่านะคะ นะครับ หรือว่า อยากได้นาฬิกาที่หน้าจอ MID อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งศูนย์บริการเขาจะเข้าใจอย่างแน่นอน นะครับ เขาก็จะทำการนะครับ ลงโปรแกรมนาฬิกาให้กับนานาทุกท่านนะครับ ซึ่งรุ่นรถ ที่จะทำได้นะครับ อย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือรุ่น Z นะครับ Z ทั้งหมดเลยนะฮะ Z C D Z D V D นะครับ หรือหากนานาไม่ทราบรุ่นนะครับ นี่เลยครับ นานาที่มีเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงลักษณะนี้นะครับ สามารถติดตั้งโปรแกรมนาฬิกาที่หน้าจอ MID ได้ นะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ เขาจะติดตั้งโปรแกรมนะครับ หรือว่าลงโปรแกรมทางช่องนะครับ โอ บี ดี ทู นะครับ ที่อยู่บริเวณใต้พวงมาลัยของเรานี่แหละครับ นะครับ ก็จะแฟลชโปรแกรมนาฬิกาเข้าไปนะครับ หรือว่าแฟลชฟังก์ชันนาฬิกาเข้าไป นะครับ หลังจากที่น้านะได้นาฬิกามาที่หน้าจอ MID แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งของเรือนไมล์เลยนะครับ เราสามารถปรับตั้งได้นะครับ ด้วยการปรับฟังก์ชันปกติของหน้าจอเรือนไมล์เลยนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับนะฮะให้น้านะกดไปเรื่อยๆนะครับ นี่จนมาถึง select mode นะครับ และให้นานากดค้างนะครับ นี่ กดปุ่มค้างเลยนะครับ แล้วเขาก็จะเข้าหน้าจอ select mode นะครับ นานาเห็นไหมครับว่าเขาขึ้นฟังก์ชันนาฬิกาขึ้นมานะครับ ปกติจะไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าเราลงโปรแกรมนาฬิกาหรือว่าฟังก์ชันนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะฟังก์ชันนาฬิกาก็จะเพิ่มมาเลยนะครับ นี่นะครับ ให้นานะกดค้างเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะเข้ามาเลยนะครับ สามารถเลือกเป็น สิบสอง H หรือว่า ยี่สิบสี่ H ได้นะครับ อ่ะผมจะเลือกไว้เป็น ยี่สิบสี่ H นะครับ จากนั้นที่เข้ามานะครับ ที่ตัวเมนูนะครับ ก็จะสามารถเซตได้นะครับ อ่ะกดมาที่ด้านล่างนะครับ เนี่ยฮะก็จะเซตชั่วโมงได้นะครับ กดค้างอีกครั้ง ก็จะมาที่หลักหน้าของนาที กดค้างอีกครั้ง จะมาที่หลักหลังของนาทีนะครับ และกดค้างอีกครั้งครับ เขาจะออกไปที่ อ่ะ ขออภัยครับ เนี่ย เขาจะออกไปที่หน้าจอหลัก เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดมาที่ N เนี่ยครับ จำๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายหลักร้อยครับนะนะทุกท่านนะครับ สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ ผมยืนยันเลยนะครับ เพราะว่าผมทำมาแล้วนะครับ มีนะนะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าสามารถทำได้ไหม ผมลองให้แล้วนะครับ แล้วก็ทำมาให้ดูแล้วด้วยนะครับ ว่าทำได้จริง ๆ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้ คงจะต้องมีประโยชน์กับน้าๆหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ถามผมเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ